ใครเกิดสะพานฟาร์มสะพานนะ มีสองตี อย่าเพิ่งข้ามไปขวามือให้มันชนกัน ใครใกล้สะพานเลยไม่มีผมใกล้สุดฟาร์มฟาร์มซ้ายไปก็ได้
ได้ได้ได้
โอ้โห เออ โอ้โห
援護してくれないのかしら。
ผมโดน หลบออกมาออกมาแล้ว
โดนเลยเหรอ
管理が足りないわよ。
ช่างช่างมันปล่อยมัน ปล่อยสะพานไปเลย แม่งเกาะฟ้าคาตานะ เมื่อกี้หมัด
โดดลงมา
หมัดชาร์จฟ้ามันมันเป้งกับคาตานะได้ ดูดูดูผิด
น่าจะเป็นได้หมดผมว่าเอ้พวกที่สี่บาท
หรือมันเป้งสีขาวไม่แน่ใจ
いいわ。
คนอะไรต่อยกระดาบ
管理が足りないわよ。
<laughs> ระวังนะ เบอร์สองอยู่สะพานคนเดียว
อย่าไปหยอง
ผมกดบาวตี้ให้ดูแล้ว
มันก็มาสามแล้วเราจะโดนรวบอ่ะแล้วมันมีอีกตีให้มันไฟกันเองเนี่ย
คนไล่ผมคนหนึ่ง บอทมั้ย บอทหรอก ไอ้บอท
แล้วเราเข้าปั๊บเราโดนแจม จากสองตี้
どこか懐かしい
ได้ตัวหนึ่ง
โอ้โหได้ฟินิกบาร์มาแล้วเบอร์หนึ่ง
感じがするわね。
ตามไปสะพาน เกาะฟ้ายังไม่มี ขอก็น้อยโอ้ย
どこか懐かしい感じがするわね。
ผมได้เจ็ดทองดาบทองว่ะ หัวมันหล่นเอ้ยมันตามอยู่ล่อมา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 
ช่วยหนูหน่อยหนูโดนไล่ตาม
ล่อมาอยู่บนหัวอยู่บนหัว อยู่บนหัวเลย
近くに敵がいるわね。
ติดตรงนี้อยู่
อ่ะมันอยู่ตรงกลางลานแล้วลุมมัน เออเอาดิ โอเคตายหนึ่ง
させてあげましょうか。
โอเคตายสอง เอาเกาะมาเอาเกาะมา <laughs> ดาบดาบใหญ่ม่วงดาบใหญ่ม่วง
渡しちゃダメよ。
ระวังระวังระวังเติม
มี
いい
เติมก่อน
กุญแจนะ
状態になったわ。
มันมีสองตี้สองตี้มัน
ข้างบนหัวบนหลังคา
แตกไปแล้วตีนึงผมตีไปแล้วมันเป็นตีบอท
เดี๋ยวมันเกิดบัวได้อยู่ตี้นะมันมัน
ข้างหน้าข้างหน้าตรงสะพานตีนึง
stamina strike ของคาตานะ
他の人に渡しちゃダメよ。
ไม่น่าจะตายเหรอผมกดผมใช้นะ
อืม
ถ้าได้
ฟันฟันครั้งที่สามเราเรา stick ไปสะพานก็ได้เกาะฟ้าหมดแล้ว
เอ้ย
เออเสียงเท้าเสียงเท้า
敵がいるわね。
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ระวังนะ
少しは学習したわよ。
มึงรู้จักดาบทองเจโซทองปะล่ะ
พี่นิกเหรอ พี่นิกเหรอ
เฮ้ยมีอีกมีอีก เออ
開始。
เอา <laughs> ไม้ตกใส่หัวไม้มันตกใส่หัว <laughs>
เลี้ยงคนเลี้ยงคน
โอ้โห
ลง
มาตายอีกทีเดียว โอเคฮุกโดน เรียบร้อย
อ๋อ
ระวังรอรับเติมก่อน
しばらくはこれでいいわね。
ใครไม่มีกรอบบอกนะ
อ่าไปเติมช่องตรงไหนเลยวะไปนี่กันก็ได้
あそこね。
เฮ้ยหรือจะวิ่งวิ่งวิ่งเข้าวัดเลยเผื่อเผื่อได้ใส่อีกดิน
お家の勘ってやつ。次に痛い目に遭うのは誰かしらね。
ซ่อม อ๋อ คิวลีดเดอร์ป่ะตอนเนี้ยของเราอะ
ใช่ใช่
เออบนหัวบนหัวบนหัว
近くに敵がいるわね。
คนนะ
行くわ。
ตาย
引っ張られなさい。
ยาบานแล้ว
ให้เก็บกุญแจมาเมื่อกี้
อ่ากุญแจที่ผม
ได้เก็บนะ
血の力も回復してきた。
ไปซื้อของเปิด
จะมี
暗闇は満ち
ช่อง อ่ากุญแจห้องเฮ้ยห้องอยู่ไม่ไกลเดี๋ยวซื้อยันฟ้าไป คุมหัว
ไม่มีอะไรเลย
ผมซื้อไอ้นี่ก็หมด เราไปไปที่ห้องทองกันหน่อย
あっちにアイテムがあるかもしれないわ。
ปะปะ
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
どこか懐かしい感じがするわね。
คอสโบ เฮ้ยทางลงอยู่นี่พี่
อุ้ย
เอ้ามีคนเปิดแล้วเฮ้ยคนอยู่คนอยู่ด้วยคนอยู่ด้วยเดี๋ยวเปิดยันใส่ยื้อไว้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 
คนเปิดไปแล้ว มันเปิดอันตีจะเข้าไป
宝は山分けね。
ผมเปิดยันใส่หัว โอ้โหไม่โดนหัวนี่ว่ะ อันติใครเนี่ยอันติเรานี่ว่ะ
ที่เราที่เราที่เรา เสร็จแล้ว ตายหมดอย่างเงี้ย
อืม
ต้องทำอะไร
เหลือสุดท้ายโยโตะ
รอรู้แล้วกัน รอรู้แล้วกัน
เฮ้ยมันอันติมันอันติ
行きなさい。ごめんなさい。
พลัง double Phoenix Blast มีเมเท
อ้าว พลังขึ้นเสา
มีเมเทมีเมเท ใครเล่นปืนใหญ่
ไม่เทเหรอเดี๋ยวเล่นเอง
น่าจะมีหลายอย่างเลย ครับแมนชิพนี่นี่เรา
ลาเซอร์สวิตมีอันนี้ปะมี
全部私たちのものよ。
spear spear ม่วงให้ผมปะ
มีหอกทองอ่ะ
次に痛い目に遭うのは誰かしらね。
หรือเจดทองหอก ไม่ไม่ถือสเปียร์เลย
จบเลย
เวฟโล
ได้
ไฟแอโร่
เงินหมื่นหก
ไม่มี คราฟแมนชิพ มีธนูไฟนะใครเล่น
早く取りましょう。
ปั๊มเกาะ ไป ซื้อของ ไม่มีเกาะม่วงเลยมีปะ
ตลกว่ะ ไม่มีอ่ะไม่มีแต่ต่อไป เงินมีอีกหมื่นหกอ่ะ
มันคงเซ็งอ่ะโดน <laughs> เปิดกล่องแล้วเดินเข้า
เอ้ยมีคนมา ครับผม
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหยัดเคอย่างแรงเลย
狩りの開始ね。
นี่นะ
ไวเปอร์อยู่กับผมคนนึงนะมันมันใช้ ulti ไอ้นี่เหมือนกัน
この程度の傷、
มันหายตัวเหมือนกัน
大したことないわ。
มันเติมมันไปเติมแล้วมันไปเติมแล้วมันไปเติมแล้ว
あそこに敵がいるわよ。
จะตายตัวหนึ่ง
ผมตามหลังมาอยู่
โหแม่ง
ผมผมไล่ไล่ตัวเลือดน้อยอยู่
อันตีให้
ได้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 
ありがとう。
โอ้ย
ผมชาร์จได้ก่อน
เฮ้ยโหหลบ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 ไม่มี ulti ไม่มี ulti
เอาใครวะเอา ผมปะ
ตายสอง
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว มันจะตายละ โอ้ยทีนึง
ทีเดียว
โอเค
ตายแล้ว
いい状態になった。
ระวังโดนตอนเติม
ตายหมด
เฮ้ย
เติมเลือด
ทำไมทำไมถึงห้าวจังล่ะ
この程度の傷、
มีเกาะม่วงอันหนึ่งใช่ไหมเก็บไปแล้วใช่ไหม
大したことない。
ใช่ผมเก็บมาแล้ว นี่ไงสเปียร์นะ ลองซอสม่วงนะ มา
ผมใช้ทองอยู่
ขอ
Phoenix Blast
ไอเนี่ยเกตวอร์ดเกตวอร์ด
全部私たち の
Double Phoenix Blast
เกตวอร์ดอินฟินอลอินฟินอล
โอ้
อินฟินอลแบล็บแบล็บ
แม่งสีทองด้วยเอาผมใช้ก็ได้ ไม่ไม่ใช้ก็
ผมลงไปเอาไว้นี่เดี๋ยวมีคณะ
ยังไงวะ
全部私たちのものよ。
ม่วงดาบใหญ่ม่วงเฮ้ยปืนใหญ่ใคร
いいわ。
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา ผมลงไปเอาธนูไฟอยู่
นี่บอทปะ
เหมือนจะบอด
เออพี่บอท
น่าจะบอท
แต่ระวังนะกับบอดเนี่ยตายวงมานักต่อนักอะ
เอ้ย บอท มันใช่บอทเหรอไม่ใช่มันมันเกิดมันเกิดไม่เหรอ
เหรอ
เออมันเกิดมันเกิดพี่เมื่อกี้แหละ
อ๋อเออว่ะ
ผมว่าอยู่เข้าวงอ่ะเจ็บว่ะ
ตายยัง มันมากู้ของอะดิ
เก็บสู้นอกวงอ่ะ เอาเขาหน่อยเอาเขาหน่อย
เออ
ใช่
อีกตัวมันมี
เพื่อนไปไหนอ่ะไอ้นะเอามาตะเอ
มีแค่สอง
ไอ้นั่นน่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยมันไปเก็บของตรงที่เก่าปะเช็คก่อน
อ๋อน่าจะน่าจะ
一緒に戦えて誇りに思う。
เก็บมาติดิตรงนี้ไม่มีมีเนี้ย
青き
เอออยู่นี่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 
ไอ้เขาเรียกว่าอะไร
活動できないわ。
เกาะม่วงเกาะม่วงด้วย ผม
อ้าวไม่เอาของม่วงอย่างไหนอ่ะ
宝は山分け。
โดนเซต
ระวังระวังมันชาร์จอยู่
は
ช้าผมช้า
อ่ะ ขอเกาะม่วงนะจ๊ะ
私は宝探しだけの女と思わない。
เอาเกาะม่วงมา
เก็บมาติคนหนึ่งเก็บไปยังไอ้ตรงหิ่งห้อยตัวเนี้ย
ของผมมันจะเต็มอยู่แล้ว
อ๋อเก็บแล้ว
いつも準備を怠らないことよ。
เกาะม่วงหรืออะไรนี่เกาะ อะไร
มันไปเอามาจากไหน <laughs> หรือมันเพิ่งฟาร์ม
หิ่งห้อยตรงนี้อันติอันติใครยังไม่มี
ผม ผมโอเค
มีแล้ว
闇に消える時だわ。
เก็บเลยเก็บเลย
หรือมันแบบเหมือนฟาร์มใกล้ๆแล้วมันจำได้ว่ามีเหลือไว้
มีสิทธิ์อยู่นะ
เฮ้ย กุญแจโยนทิ้งเดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวผมมาสุ่มรูนเดี๋ยวมีเงินตั้งหมื่นหก
อ่ะ หนักหนักชัดหนักหนัก
次に痛い目に遭うのは誰かしらね。
เฮ้ย ผมลืม เฮ้ยเอาเงินให้ผมก็ได้ผมมีรถปะลดราคา
มียันอยู่อ่ะหมื่นหมื่นสองอ่ะเอาวะ
ผมมีลดราคาอยู่
อ๋อเอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโยนให้ยังไงนะ
โอเคครับ เอายันก่อนใช่ไหมโอเคยันอันหนึ่งแล้วก็สุ่มให้หมด
ให้มาให้นะจะได้ไปต่อเลยบวกแบบ
โจะโจะโจะฟ้าล้วน
เอายันหรืออะไรอะไรผมงง
ได้ไหม
<laughs> ได้ยันแล้ว
โอ้
เลเซอร์สวิป
เอ้ยโอ้โหเอามาสองอันเลย
<laughs> อะไรเนี่ย
แม่งเอ้ย
อะไรของตาเดียวเนี่ย
อันอื่นก็มี บูมูลก็ดีนะครับใครเล่นลองก่อน
อ่าผมมีฟินิกบาร์ดิมันไม่ได้ใช้ฟูลมูล
อ๋อ
ทูมูนผมใช้ก็ได้อ่า เลเซอร์เก็บไว้ก็ได้อย่าให้คนอื่นเลย
<laughs>
<laughs>
นี่มันตีของทองนี่หว่า ตานี้ต้องแชมป์จะได้ลงคลิป ไลฟ์ทิ้งไว้ตั้งแต่เกมเปิดแล้วแม่งจะกลับมาตัดไฮไลท์แทบอ้วกยี่สิบกว่าคลิป สรุป <laughs> ยอมทิ้งแล้วกันว่าอัดใหม่
ไม่ลองใช้ไอ้โปรแกรมที่มันตัดไฮไลท์เองจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
暗闇を抜けた。
ถ้าแบบไปไลฟ์ในทวิตอันนั้นน่าจะพอทำได้แต่ภาพมันแตกไงคอมผมไม่ได้โหด
อ๋อ ใน Facebook อ่ะ
อืมมันตัดมาจากในนี่ไม่ได้ มันโหลดมาได้แหละแต่แบบภาพมันแตก
อ่า
ๆก็เลยต้องอัดไปเล่นไปแต่แบบ ความจุเครื่องก็มีจำกัดอยู่ดี
<laughs>
โล่งโล่ง
眩しいわね。
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
เกาะม่วง
เย้มีสักที
เลือดออก
คนนี่ไง airdrop จะร่วงละ
ตรงหน้าเลยเปิดวงเลยป่ะ
เฮ้ยธนูธนูธนู
ขวาตัวหนึ่งขวาตีหนึ่ง
ねえ、敵がいるの。
เออ
หน้าผมตรงนี้
ทำไม
少しは楽
สองตัวเลย
เฮ้ยคนว่ะ ฮุกอย่าง
宝は山分けね。行くわ。
ทำอะไรทำอะไร
行きなさい。
โอ้ยหมอนี่แปลงร่าง
ยิงแม่งเลยกัน
เฮ้ย โอ้ยผมโดนผมโดนผมโดน
โอเคตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อันหนึ่งอ่ะ
มันวันนี้เหรอ โอ้โห มันคอมเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ ผมเปิดตีนะ
狩りの開始ね。
เปิดวงลงหัวเลยไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวตัวอันตีนะ
ผมคุมหัวให้อยู่
いつも準備を怠らないことよ。
เดี๋ยวผมลงไปชุบ
เฮ้ยมึงช้าเอ้ย
ชุบได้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 
อันหนึ่งอันหนึ่งคุณอันหนึ่งมันชุบมันชุบ
โอเคผมผมชุบ
ชุบคนหนึ่งชุบคน
เล่นในวงเล่นในวงเล่นในวง
รอรอไปรอไป
ตาย ตายสอง
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยโอ้โหมันกดบล็อกทันจะตายสอง
อ่ะเอาโดนระเบิดตาย <laughs> มันมียันทองมาให้ด้วย เติมเติมเกาะเติมเลือด
ไปเลย
しばらくはこれで我慢。
อีกตัวหนึ่งมันหนีไปปะ
หน้าผมหน้าผมผมเจอผมเจออยู่
มันต้องออกอ่ะมันไม่ออกมันก็ตายอ่ะ
ไปไหนไอ้หนุ่ม
ใช่เขาพาเปรี้ยวอยู่ข้างในวง
โอ้ยโดนบล็อกโดนยิงด้วย
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโดนยิงฟรีตรงไหนวะน่ะ
โอเคโฮ้ย
ผมโดน sniper ยิงอะเลย
私を宝探しだ
รีบชุบรีบชุบรีบชุบเดี๋ยวเรา
นี่ไงข้างหลังมาข้างหลังมา
いいことね。
เรารีบชุบรีบชุบมันมาแล้วมาแล้ว
そこに敵がいるわよ。
เข้าวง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 
เอ้า
อ๋อไม่หลุด
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
หลุดหลุด เดี๋ยวรอรอรับรอรับไอ้หลังบ้านเนี่ย
この程度の傷、大したことないわ。
ได้ได้ยิงฟรีเหรอ
ยิงฟรีอีสปอร์ตมันต้องอ้อมว่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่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 
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มยิงฟรี
あそこに敵がいるわよ。
เพื่อนชอบยิงฟรีอีสปอร์ตแล้วไม่บอก เฮ้ยสองตัว
行くわ。
โอ้สามตัวว่ะ
นะ ถอยมาได้ปะ
เออโจรฟินิกซ์บาร์จะตายไปตัวนึงละ เฮ้ยเฮ้ยโยโตะอันติ
ปืนยิงตายนะโยโตะ
โอเค มันหายตัวหายตัว โอ้ โดนเคาน์เตอร์ว่ะ
ชาร์จคืนมาล่ะ
宝は山分けね。
ต้องเปิดยันทองนี้มั้งเนี่ย
ตาย ไม่
いつも
ไม่ต้องแล้ว
ต้องไม่ต้อง
準備を怠らない。
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
<laughs> ระวังนะแปดตัวเดี๋ยวโดนซ้อน
มีอันตีอยู่ครับ
感謝するわ。
จะรูทของรูทเลย
โอเค
しばらくはこれで我慢ね。
มันไม่มีอะไรให้รู้แล้วนะ
เปียแล้ว
เติมฮุกเติมอะไร อ๋อ มีผมมีนี่อยู่
ท็อปสอง
これ、思ったより
มีเอ้ยมียันทองอยู่อยู่ไหนวะเนี่ย
เหลือหนึ่งหนึ่งละโอ้ยเหลือหนึ่งหนึ่งละ
เปิดเลยก็ได้ยันทองจะหมด
เปิดตรงไหนไงประเด็น
รอคนก็ได้คุณรอ
โอ้โห
อ่
จะหมดแล้วเหรอ
เจ็ดทองบานเลย
า
โอ้ยไอ้ที่นี่หืมเจ็ดทอง
เจ็ดทองแบบว่า สกายฟอร์สฆ่าเราได้เกาะ ปืนนี้ไม่น่าใช้
เจ็ดทองเลยเหรอ กี่ตัววะเนี่ย
ฟินิกบาร์โอเคพอละอย่า ใส่ stat ด้วยนะ
きっとあそこね。
เข้าวงเข้าวงเข้าวงเจอแล้วจะเปิดวงใส่เลย
女の鑑定。
อันนี้มีเกาะทองให้ไหมเนี่ย
ผมจำหิ่งห้อยไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้ไปเก็บ
いいわ。
เออ
ผมเก็บไปแล้วผมเก็บไปแล้ว
ตีตรงไหน เก็บอะไรข้างหน้าข้างหน้า
วอลเล่
休憩のお時間。
เฮ้ยมีมีมีตีนมามีตีนมา
เอ้ย เฮ้ยอยู่อยู่มาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวต้องเปิดวง โอ้โหมันฮุกผมยับเลย
もう少し待ちなさい。
ได้ช่วยได้
終わりなき大厄災が来る。
ได้ได้อยากบวกตรงนี้ได้เลยเออ
เอาเอาพักก่อนเอาพักก่อน
นี่นี่มันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
โดน
อยู่ มีพระสองตัวเหรอ โอเคผมสับแล้วตายหนึ่ง
ใช่ ตายตาย
変な女と思わない。
เอาพาตัวนี้ตัวหนึ่งก็ได้ ไอ้พระไอ้ไอ้พระอะ
ลิงลิงพระจะตายพระจะตาย
ตัวฮิวตัวฮิวตัวฮิวไม่ต้องเอาแล้ว ไอ้ตัวฮิวอะ <laughs> เอาตัวเอาตัวฮิว บล็อกได้ฆ่าแล้ว
โอเคเหลือตัวเดียว
普通に満ちた顔で
เปิดอันติ
ตายหมด
เอ๊ะผมเรียกผมเรียกอะไรกันไว้ไอ้พระกับตัว
震えおののけ。
เออ
ฮิวเออมันเออนั่นแหละผมจะบอกว่าเอาตัวฮิวก่อนเพราะฮิวมีสองตัว
<laughs> มันความหมายเดียวกันไงพระเออ healer แต่เกมนี้แม่งมีดันมีพระหัวโล้น